ฮัลโหล Petch Mada Channel บอร์มาดาเพช วันนี้มาดินเนอร์นะคะ ริมทะเลตรงนี้ดูสระว่ายน้ำนิดหนึ่ง บรรยากาศสีสัน สวยงามมาก ตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับโรงแรมนาวีภิรมย์ค่ะ แล้วก็มองด้านหลังหน่อยนะคะ ด้านหลังหน่อยนะคะ เนี่ยด้านหลังนะคะ ทางเข้ามาแล้วกลับไปได้ ทะเล Petch Mada Channel นะคะ by มาดาเพจวันนี้นำเสนอ <laughs> นำเสนอเลยเหรอ <laughs> วันนี้ก็มาดินเนอร์นะคะ ดินเนอร์ อ๋อดินเนอร์ฟรีเนาะ วันนี้ค่ะ เพราะว่า นี่บรรยากาศ ตรงสระน้ำและทะเล ตรงนี้โรงแรมพุทธรักษาของคุณภัทรวดีมีชุทน และเคยมาทานอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ โอ้โห ท้องฟ้าสีฟ้าที่สวยงาม อลังการ บรรยากาศคลาสสิก ซ้ายมือพวกเรานี่แหละ ขวาแล้วก็ตรงไปนะคะ เห็นทะเลน้ำสีจัดลอย จริงมันมืดแล้วแหละ อุ้ยเรือสีแดงที่เราชอบค่ะ นู่นนะคะ มองไม่เห็นแล้วนะคะ โค้ดนิดหนึ่ง เห็นไหมอ่ะ ไม่ได้ แล้วก็เป็น แล้วไกลๆที่เห็นก็เป็นโรงแรม แล้วก็เป็นสะพานปลายาวๆ ทีนี้เราเคยมาถ่ายที่นี่ทีหนึ่งแล้ว นี่ก็ Petch Mada Channel นะคะ Petch Mada Channel นะคะ ก็รายงานใน channel โอ้ขอให้ happy มีความสุขวันนี้ วันนี้มาดินเนอร์ มีเจ้าภาพ เจ้าภาพคนสวย หาเจ้าภาพกัน เจ้าภาพคนสวยเขาอยู่นี่
อะไรนะ
คืออะไรคะ
ไฟไม่มี
อ๋อ ชอบเรือปลาสีแดงก็นึกว่าเขาผูกไว้สวยๆ โอเค ได้เจอกันนะคะ Petch Mada Channel บอร์ มาดาเพจค่ะ